สดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอแหม่มค่ะ คลิปนี้มาอ่านไพ่ให้กับเพื่อนๆนะคะ เราเจอกันเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆนะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาดูเรื่องของดวงการงานการเงินของเพื่อนๆดีกว่าว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะแล้วก็ไพ่ต้องการจะบอกอะไรหรือไม่มีคำแนะนำอย่างไรเนาะแต่เดี๋ยวมาดูพลังงานตัวตนของเพื่อนๆที่เข้ามาเจอคลิปนี้กันก่อนค่ะพลังงานเป็นอย่างไรกันบ้างนะ เดี๋ยวมาดูนะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ช่วยกดติดตามช่องแม่หมอแหม่ม เพื่อเปิดการมองเห็นด้วยการกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ถือเป็นการ support แหม่มด้วยนะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับพลังใจนะคะ ที่ส่งให้มาด้วยนะ แหม่มก็เป็นพลังให้กับเพื่อนๆนะคะ อ่านไพ่ให้กับเพื่อนๆนะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตัวตนก่อน โอ้โห ตัวตนนี่ <laughs> สุดยอดเลยค่ะ The Sun มาห้าไม้ แต่การงานก็ยุ่งอยู่เนาะ ยุ่งวุ่นวาย โอเคเลยค่ะ The Sun 5ไม้เท้า 8ไม้เท้า The Hierophant นะคะ หรือว่าไพ่สังฆราชนะ แล้วก็ 6ไม้เท้า พลังงานค่อนข้างจะดีมาก The Sun คือถ้าพูดถึงการงาน ไพ่ออกเรื่องการงานเยอะ เยอะนะคะ เยอะเลยหลายใบเลย เพราะว่ามีไพ่ของไม้เท้าขึ้น3ใบนะคะ ในตัวตนของเพื่อนๆเนี่ย ก็ต้องบอกว่า ตอนนี้นะคะ เป็นตอนที่เหมาะแก่การถ้าจะพูดถึงการบุกการลุยการเริ่มต้น อย่างนี้เหมาะที่จะทำ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่ามีการดำเนินงานทำงานทำธุรกิจ หรือว่าอาจจะเป็นลูกจ้าง จะเป็นทำงานในบริษัทในองค์กรต่างๆก็ตามแต่ ไม่ว่าจะภาครัฐหรือเอกชน ช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นช่วงที่เราต้องเขาเรียกว่างานยุ่งงานเยอะ งานแบบประเดประดังเข้ามา อาจจะเป็นเรื่องของการแข่งขัน การพิสูจน์ตัวตนของตัวเอง พิสูจน์ความสามารถนะคะ ถ้าเกิดว่ามีบริวารทำงานแบบว่าต้องติดต่อประสานงานกับคนอื่น ก็อาจจะมีขัดแย้งกันบ้างนะคะ มีขัดแย้งความไม่ลงรอย แต่ว่าน่าจะเป็นเรื่องของการปรับเรื่องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ มันก็อาจจะมีแบบว่าประมาณว่าเราอยู่หนึ่งในสายตา หรือว่าดุลพินิจของผู้ที่จะตัดสินให้เราว่าจะก้าวขยับไปสู่ตำแหน่ง สูงขึ้นหรือเปล่าอย่างนี้นะคะ แต่ก็ต้องบอกว่า แนวโน้มการขยับปรับตำแหน่งมีโอกาสสูงมากการได้เลื่อนขั้นนะคะเพราะว่าไพ่ของ8ไม้เท้ามาขึ้นกับไพ่ของพระสังฆราชคือการประสบความสำเร็จได้ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับเรื่องขององค์ความรู้งานที่เกี่ยวกับความสามารถ จะเป็นไปในทิศทางที่ดีเรียกว่ามองเห็นนะคะมีคนมองเห็นผลงานของเพื่อนๆนะ โอกาสได้รับชัยชนะเห็นไหมคะไพ่6ไม้เท้าคือการประสบความสำเร็จแต่ว่าการประสบความสำเร็จเนี้ยก็ต้องบอกนะว่ามันอาจจะแบบว่าไต่เต้ามาแบบขั้นบันไดอะค่ะเพื่อนๆ คืออาจจะไม่ได้แบบกระทันหันหวือหวาได้เขาเรียกว่าได้โชคช่วยหรือว่า แบบเขาเรียกว่าเป็นม้ามืดหรืออะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้เป็นลักษณะนั้นแต่จะเป็นจากความสามารถ ของเพื่อนๆที่ ทุ่มเท นะคะแรงกายแรงใจความสามารถเนี่ย ทำให้ประสบความสำเร็จแม้ว่าจะได้มาช้าสุดท้ายแล้วนะคะก็จะ เป็นความภูมิใจแล้วก็ได้รับการชื่นชมยินดีจากเพื่อนร่วมงานจากที่เขาอาจจะแบบว่า แม้กระทั่งคนที่แข่งกับเราอะ หรืออย่างเงี้ยนะคะแต่สุดท้ายแล้วเขาก็จะร่วมแสดงความยินดีกับเราเนาะเพราะว่าเขาก็ยอมรับอะค่ะในความสามารถถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของพ่วงไปเรื่องของการเรียนด้วยนะคะการเรียนมีโอกาสจะประสบความสำเร็จ นะ ยิ่งเรียนต่อในระดับสูงๆอะนะคะปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก มีโอกาสประสบความสำเร็จเลยหรือว่าเรียนในการ เทคคอร์สอะไรต่างๆอย่างเงี้ยก็มีโอกาสก้าวหน้าเติบโตอาจจะไปศึกษาต่อต่างประเทศอย่างเงี้ยมีแนวโน้มได้เดินทางไปแล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จด้วยนะคะ The Sun บ่งบอกถึงเรื่องของการอะไรก็แล้วแต่ที่เราคาดหวัง ไว้จริงๆแล้ว The Sun เป็นไพ่ที่ดีในทุกๆด้านนะคะก็คือการงานการเงินสุขภาพความรักอะไรเนี่ยหรือว่าสิ่งที่เราปรารถนาค่อนข้างจะ ได้รับความสำเร็จอยู่ในเกณฑ์ดีเลยแต่ว่าในเบื้องต้นนั้นมันอาจจะมีเรื่องของการฝ่าฟันการสู้การบุกการลุยการแบบว่าต้องแสดงพิสูจน์ตัวตน ค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะ พิสูจน์ความสามารถ อาจจะมีเรื่องของความขัดแย้งเกิดขึ้นบ้าง ถ้าเกิดว่าเป็นการทำงานเป็นทีม มีการขัดแย้งมากบ้างแต่ว่าการขัดแย้งเนี้ยจริงๆแล้วอะก็คงจะเป็นเรื่องของความคิดเห็น ต่างฝ่ายต่างจะอาจจะนำพา องค์กรหรือว่าธุรกิจไปสู่ความสำเร็จนั่นแหละแต่ว่ามันอาจจะมี อย่างการประชุมมีการโต้เถียงหรืออะไรแบบนี้เกิดขึ้นหรือถ้ามองอีกแง่หนึ่งนะคะคืองานเยอะงานยุ่งงานหนัก ก็เป็นอย่างนี้ก็ได้หรือมีงานหลายทางเข้ามาให้ทำ นะคะเรียกว่าตอนนี้เป็น ดวงพุ่งเรื่องของงาน เนาะ งานที่เกี่ยวข้องนะคะได้หมดทุกรูปแบบโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับความสามารถ งานที่เกี่ยวกับสื่อออนไลน์นะคะเกี่ยวกับโซเชียลเนาะงานที่เกี่ยวกับวิชาการ งานสอนนะคะ งานที่ใช้องค์ความรู้ ครูบาอาจารย์นักวิชาการ ผู้ที่เป็นวิทยากร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือจริงๆแล้วเนาะ ไพ่นักบวชนะคะเป็นไพ่ของงานที่เกี่ยวกับสติปัญญา นะคะได้หมดเลยเนาะงานด้านนี้เกี่ยวข้องมากๆนะคะถ้าดูตามธาตุ นะธาตุไฟมาแรง นะคะเมษสิงห์ธนูและวันอาทิตย์ นะคะมาแรง แล้วก็คนที่เหมือนกับว่าตอนช่วงเนี้ยกำลังมีไฟอะประมาณนี้นะคะกำลังมีไฟกำลังแบบว่า ช่วงบุกช่วงลุยราศีพฤษภได้ด้วยนะคะแต่ว่าถ้าแม้ไม่ตรงนะ เพื่อนๆก็สามารถไปต่อได้เพื่อที่ยังไงแหม่มก็มองว่าผู้ที่เข้ามาเพื่อนๆที่เข้ามาเจอคลิปนี้ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของพลังงานดีๆอ่ะก็ให้รับไปปรับใช้กับตัวเองได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าการงาน ของเพื่อนๆขอเจาะการงานก่อนดีกว่าการงานของเพื่อนๆจะเป็นอย่างไรแต่ว่าไพ่ออกมาแบบ โอ้ค่อนข้างดีเนาะ แล้วก็คำแนะนำไปด้วยเลยนะคะว่าทำอย่างไรแบบ จะประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยต้องกระตือรือร้นนะเพื่อนๆนะต้องกระตือรือร้นอาจจะมี ถ้าเป็นเรื่องของโซเชียลเนี่ยโอเคเลยนะคะโซเชียลหรือว่าการมองหาช่องทางใหม่ๆนะคะ โอกาสใหม่ๆอย่างเงี้ย ทางเลือกใหม่ๆนะตัดสินใจ จะมีโอกาสได้ตัดสินใจบุกลุยสู้เริ่มต้น จริงๆแล้วการก้าวไปสู่เรื่องของงานใหม่ๆอ่ะถ้าเป็นงานที่เกี่ยวกับความสามารถ ยังเป็นไปได้อยู่นะคะเพื่อนๆยังเป็นไปได้ดีเนี่ยแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันอาจจะมีแบบว่า อะไรที่มัน เขาเรียกว่าไม่ชัดเจนคลุมเครือ การเป็นเรื่องของการขัดแย้งได้นะคะหรือว่าเรื่องของการตรวจสอบอาจจะทำงานเกี่ยวกับเรื่องของบัญชีการตรวจสอบรายรับรายจ่ายอะไรอย่างเงี้ยมันเลยต้องมีการ เขาเรียกว่าละเอียด กับงานตรงนี้นะคะให้ความละเอียดหรือว่า ถ้าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารโซเชียลออนไลน์ ต่างๆเนี่ย สามารถทำได้นะคะหรือว่าจะเริ่มต้นทำ อย่างเช่นว่าเพื่อนๆอยู่ในโลกออฟไลน์ก่อนแล้วอย่างเงี้ยค่ะเปิดหน้าร้านหรือว่าทำกิจการหรือว่า จะ ทำแบบงานในองค์กรอะไรก็ตามแต่อยากจะขยับขยายมาเรียนรู้ช่องทางใหม่ นะคะเปิดช่องทางโซเชียลเปิดออนไลน์ขึ้นมา ถ้าศึกษาเรียนรู้ได้ดีซึ่งเพื่อนๆ ควรที่จะศึกษาหาความรู้ค่ะ อยู่แล้วเป็นคนที่มีความชอบทางด้านนี้อยู่แล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จจะได้คนที่แนะนำหรือว่า ไปเรียนไปอะไรเงี้ยก็ได้เรียนรู้ดีหรือว่ามองอีกช่องทางหนึ่งนะคะถ้าจะเรียนรู้ผ่านออนไลน์ก็ได้แบบไม่ต้องเสียทรัพย์มาก นะคะก็คือค่อยๆเรียนรู้ไปศึกษาไปก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรืองานอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในการคิดนอกกรอบงานไอเดีย อย่างเนี้ยงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ มีโอกาสเติบโตไปด้วยดีนะคะหรือเพื่อนๆอาจจะทำงานเกี่ยวกับ สาย เขาเรียกว่าอะไรอะ เทคโนโลยีอะค่ะที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีนะก็มีโอกาสที่จะก้าวหน้าเติบโตไปได้ แต่ว่าการเติบโตเนี่ยก็ต้องบอกนะว่าเน้นหนักไปเรื่องของความสามารถของเพื่อนๆนะคะความสามารถของเพื่อนๆจะเป็น จุดที่นำไปสู่ความสำเร็จมากกว่ามันอาจจะมีเบื่อบ้างนะเบื่อบ้างรู้สึก อยากพักบ้างอะไรเงี้ยจริงๆพักได้นะเพื่อนๆหาเวลาไปพักได้นะคะหรือว่าวันหยุดอะแบบถ้าเครียดเกินไปอย่างเงี้ยบางทีแบบ เปิดรับ เขาเรียกว่า ช่องทางตลอดเวลาเปิดรับข่าวสารเปิดรับ ไลน์ไม่ปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูตลอดเนี่ยบางทีมันก็นำมาซึ่งความเครียดเนาะอาจจะบอกว่างาน เราปฏิเสธไม่ได้งานมันมีมาเรื่อยๆเนี่ยแต่ว่าเราควรจะมี ช่วงเวลาส่วนตัวค่ะเพื่อนๆ ช่วงเวลาที่เราได้อยู่นิ่งๆได้พัก อย่างเงี้ยอยู่กับตัวเอง บ้างอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่กับสื่ออยู่กับโซเชียลอยู่กับโทรศัพท์ตลอดมันอาจจะนำมาซึ่งความ รู้สึกอึดอัดหรือว่า กังวลวิตกอย่างเงี้ยคิดมากเงี้ยค่ะ ภาวะเครียดแฝงก็เกิดขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นปลดปล่อยพลังงานเหล่านี้ออกไปบ้างนะคะถ้าเกิดว่ามีคนในที่ทำงานมีคนที่อาจจะแบบว่า มีปัญหากัน นะคะอาจจะไม่ชอบอิจฉาริษยาหรือว่าแข่งแย่งแข่งขันพูดจาให้ร้ายป้ายสีอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นลักษณะอย่างนั้นเดี๋ยวเขาก็ แพ้พ่ายไปเองนะคะ ก็ต้องบอกว่าด้วยการยืนหยัดของเพื่อนๆนี่แหละพลังใจที่เข้มแข็งของเพื่อนๆนี่แหละ ก็จะทำให้เพื่อนๆผ่านตรงนี้ไปได้อีกอย่างหนึ่งนะคะไพ่ของ6ถ้วย อาจจะมีคนที่เข้ามา support เข้ามาฮิวใจกัน เข้ามาให้พลังแบบประมาณว่า อาจจะมีคนให้ร้ายหรืออะไรแต่เราก็มีกัลยาณมิตรของเรา ที่เขาจะเดินทางมาหรือว่าให้พลังใจต่อเราหรืออาจจะเป็นคนที่เดินทางได้ไปเจอกันฮิวใจกันคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ เจอแบบไม่ได้เจอกันนานแล้วอะไรเงี้ยแต่มาเติมพลังให้กันก็ได้หรือคนที่เคย ไม่น่ารัก นะคะก็กลับกลายแปรเปลี่ยนเป็นความน่ารัก เป็นการ support กันเป็นความเข้าอกเข้าใจกันนะคะเพื่อนๆเรียกว่า ถ้ามีปัญหาในเรื่องของการงานมีปัญหากับคน โอกาสที่จะได้กลับมารู้สึกดีต่อกันเข้าใจกัน ก็มีมากขึ้นทำให้งานขยับขับเคลื่อนไปได้ นะคะ ก็เรียกว่างานอะเป็นไปในทิศทางที่ดีแหละ เนาะไพ่ขึ้นใน ธาตุลมด้วยนะคะเมถุนตุลกุมเนาะธาตุน้ำก็มานะคะ กรกฎพิจิกมีนนะแต่ว่ามาในที่นี้มีลักษณะเหมือนมา support นะมา support พลังใจกันหรือว่าเป็นคนที่ลักษณะ ที่แบบ อ่อนโยน เป็นคนที่รับฟังเป็นคนที่มีจิตใจดีมีเมตตาพึ่งพาได้ คนลักษณะนี้ล่ะค่ะจะเข้ามาให้พลังใจกับเพื่อนๆนะเป็นเหมือนกับบางทีอ่ะเราก็มีอารมณ์แบบ ประมาณว่าบางช่วงก็ร้อนบ้างอย่างเงี้ยเพราะว่ามีเกี่ยวข้องกับธาตุไฟอะนะคะก็มีร้อนบ้างมีอะไรบ้างก็ได้คนที่แบบใจเย็นนะคะมีเมตตาจิตที่ดีอย่างเงี้ยค่ะมาช่วย แบ่งเบา ความกังวลนั้นออกไปแล้วก็ลดทอนความร้อนนะคะในใจออกไปได้เนาะ อะไรที่ไม่ชัดเจนก็จะเกิดความชัดเจนขึ้นนะในที่ทำงานนะคะ เดี๋ยวมาดูเรื่องของการเงินบ้างสิ การเงินของเพื่อนๆเป็นอย่างไร ยังตึงๆอยู่นะตอนแรกนะคะ แบบเหมือนกับว่าไม่ค่อยได้สนเรื่องการเงินเท่าไหร่นะเพราะว่า อยากจะ ให้ตัวเองอะสบายใจก่อน ประมาณนี้เน้นเรื่องความสบายใจนะคะแต่ว่าการเงินน่ะมีเข้ามาการเงินมีเงินเก็บ มีอาจจะ ต้องอ่านตามตรงนะคะตามหน้าไพ่เนาะ มันอาจจะมีนะเพื่อนๆช่วงเนี้ยที่จะต้องนำเงินเก็บ นะคะเงินเก่า เงินที่เคยมี ออกมาใช้ แต่ว่าการนำออกมาใช้เนี้ยมันเป็นการนำออกมาใช้แบบพินิจพิจารณาว่าคู่ควรสมควรจะนำออกมาใช้หรือเปล่าเพราะว่าการนำออกมาใช้เนี่ยค่ะอาจจะเป็นเรื่องของการลงทุน กับสิ่งใหม่ๆอะไรใหม่ๆ นะคะที่จะลงทุนงานใหม่ๆแต่ว่าเป็นการลงทุนแบบต้องน้อยๆก่อน เห็นไหมคะเขาเรียกว่าการเงินส่วนหนึ่งมาลงทุนแบบไม่เดือดร้อนกระเป๋าเราไม่เดือดร้อนเงินในบัญชีมากนักหรือเป็นการลงทุนแบบนำผลกำไรอะค่ะ มาลงทุน ตรงนั้นนะคือไม่กระทบกับเงินต้น การลงทุนนี้ให้เน้นถ้าเกิดมีเรื่องของการลงทุน เน้นเรื่องการลงแรง มากกว่าลงเงิน นะคะเพราะว่าความสามารถของเพื่อนๆน่ะมีอยู่แล้วแล้วเน้น ไพ่ยังบอกถึงเรื่องของการลงทุนในโซเชียลในออนไลน์ ซึ่งก็ต้องบอกนะว่ามันมี วิธีการทำหลายอย่างที่เราไม่ต้องเสียเงินมากอะค่ะเพื่อนๆอย่างเช่นถ้าเราจะต้องไปเรียนรู้เราก็หาเวลาเพื่อเรียนรู้ กับ ออนไลน์ที่เดี๋ยวนี้ก็เปิดสอนฟรีเยอะมาก เราตักตวงประโยชน์จากตรงนั้นได้นะคะเพื่อนๆโดยไม่ต้องเสียเงินแบบว่าไปโรงเรียนแบบให้เสียเงินเยอะแยะอย่างเงี้ยมันจะเป็นทุกข์อะค่ะนะก็ลงแต่น้อยกันแต่น้อยทีนี้ถ้าในขณะเดียวกันก็มองอีกด้านหนึ่งได้ว่าถ้าเพื่อนๆมีการลงทุนอะไรไว้ นะคะมีการลงทุนเรื่องอะไร โอกาสแตกดอกออกผล นะคะโอกาสที่จะ ได้ผลตอบแทนกลับมาเนี่ยก็มีเกิดขึ้นแต่มันอาจจะยังไม่ได้มากนัก แต่ถามว่ามีไหมมีเข้ามา การเงินของเพื่อนๆจะได้มาจากความสามารถ นะคะเป็นเรื่องของความสามารถเป็นหลัก เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าช่วงนี้อาจจะมีวิตกกังวล คิดมากเรื่องของการเงินบ้าง ก็ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่า อย่าไปกังวลเสียจนตัวเองเป็นทุกข์ ให้เรากลับมามองหาความสามารถของเราดีกว่า ว่าเรามีความสามารถอะไรและจะขยับขยายช่องทางอ่ะ แบบเขาเรียกว่า นำความสามารถไปใช้ประโยชน์อีกด้านหนึ่งอะค่ะ ได้อย่างไรบ้างหรือในขณะเดียวกันเพื่อนๆไม่ได้มีความสามารถเดียว แต่มีสิ่งอื่นที่จริงๆแล้วเพื่อนๆอยากทำนะ อยากทำอยากบุกอยากลุย ไพ่จริงๆแล้วบอกเปิดช่องเปิดโอกาสให้เพื่อนๆได้ทำได้มันเป็นจังหวะเหมาะด้วยที่จะบุกจะลุยแต่เพียงแต่ว่าการบุกการลุยเนี้ยก็อย่างที่บอกค่ะอย่าให้มันเสียทรัพย์ จะจนเกินไปให้ลงแรงและก็มีโอกาสจะมีคน ที่เข้ามา support หรือว่ามีช่วยเหลือหรือว่าเข้ามาชี้แนะแนวทาง ให้ไปสู่ความสำเร็จได้ แต่ทั้งนี้ก็ต้องบอกว่าพลังกายของเพื่อนๆต้องขับเคลื่อนนะ ใจต้องกล้าลง แต่ถ้าเกิดว่า ยังไงก็ถ้าเกิดว่าจะลงทำอะไรก็แล้วแต่ให้มันมีความกระจ่างนะเพื่อนๆนะให้มันมีความชัดเจนอะไรที่คลุมเครืออย่างเงี้ยไม่เอา เนาะเอาความชัดเจนนะคะโอกาสได้เป็น ควีนถือดาบคือความ ตัดสินใจแบบเด็ดขาดชัดเจนแล้วก็บุกก็ลุยแบบอัศวินถือดาบ นะคะก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จแบบคิงถือไม้เท้าคือนั่งอยู่บนบัลลังก์และ ความสำเร็จ เขาเรียกว่าต้องมองการไกลให้เป็นด้วยนะเพื่อนๆมองอะไรที่ มองอนาคตมีจุดเป้าหมายมีการวางแผน นะคะจะบุกจะลุยจริงก็ต้องมีแผน ต้องตัดสินใจให้ดี เนาะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าอยู่ในภาวะเครียดกังวล เดินออกจากจุดนั้นไปก่อนไปพักผ่อนไปฮีลใจตัวเองก่อนให้มาได้คำตอบกลับมานะคะแล้วค่อยบุกค่อยลุยไม่ต้องรีบ เนาะไม่ต้องรีบแต่ถ้าเกิดว่า ความรู้แน่นแล้ว คิดดีแล้วตัดสินใจดีแล้วบุกลุยได้นะคะจริงๆแล้วการทำงานตรงนี้ เพื่อนๆยังเหมาะกับการทำคนเดียวอยู่นะ ยังทำคนเดียวคือสามารถเรียนรู้ได้ไหมเรียนรู้จากคนอื่นได้แต่ มาทำคนเดียวจะ เขาเรียกว่าจะเติบโตได้ดีกว่าเพราะว่าเป็นคนที่เหมือนกับว่า ไม่ชอบให้ใครมาตีกรอบล้อมกรอบอะ และอีกอย่างหนึ่งคือเป็นคนที่มีความคิดมีจินตนาการของตัวเองอะค่ะ ก็เลยเหมาะกับการทำอะไรที่แบบว่า ชัดเจนเด็ดขาดกับตัวเองมากกว่า ก็สามารถจะทำเองบุกลุยคนเดียวได้แต่เพียงแต่ว่าการบุกลุยเนี่ยต้องมีการวางแผนนะคะยังย้ำเรื่องของการวางแผนนะเพื่อนๆนะโลกออนไลน์ยังเหมาะอยู่นะคะเพราะว่าธาตุลม ยังมาแรงอยู่นะคะธาตุไฟก็ยังมานะธาตุน้ำแล้วก็มีธาตุดินมาด้วยนะคะพฤษภกันมังกรเนาะ เป็นเรื่องของการ support ในเรื่องของความมั่นคง นะคะ ก็จริงๆแล้วอะ ถ้าทำอะไรมีโอกาสสำเร็จ แต่เพียงแต่ว่าให้ทำด้วย การ วางแผน นะคะถึงจะบุกจะลุย จะตัดสินใจทำแบบนั้นนะธุรกิจที่เกี่ยวกับความสามารถยังมาแรงอยู่นะคะเน้นความสามารถของตัวเอง เน้นอะไรที่เป็นศักยภาพของตัวเอง ค้นพบค้นหา สิ่งที่ตัวเองปรารถนาสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะแล้วก็ทำโดย ใช้กำลังแรงกายแรงใจให้มากกว่ากำลังเงิน นะเป็นลักษณะอย่างนี้แล้วโอกาสก็จะประสบความสำเร็จ แต่ก็ต้องบอกว่าเพื่อนๆก็ต้องกล้าบุกกล้าลุยกล้าสู้ด้วยนะ โอเคค่ะก็อ่านไพ่ให้กับเพื่อนๆมาจนจบคลิปแล้วขอบคุณนะคะที่ติดตามกันมาจนจบเลยเนาะก็ขอให้เพื่อนๆรับพลังงานดีๆให้มีการงานที่ดีมีการเงินที่ดีอะไรที่เป็นปัญหาติดขัดนะคะก็ขอให้เกิดความคลี่คลาย เป็นไปในทิศทางที่ดีมีกัลยาณมิตรที่หนุนนำ support นะคะไปในทิศทางที่ดีได้รับองค์ความรู้นะคะเพื่อจะไปต่อยอดหรือว่าเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆกิจการใหม่ๆนะคะ แล้วก็การเงินนะคะก็ขอให้มีเข้ามาอย่างต่อเนื่องให้คิดในการลงทุนให้ดีตัดสินใจให้ดีนะคะหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการใครจะมาหยิบมายืมอันนี้ต้องเบรกเอาไว้ก่อน นะคะเบรกเอาไว้ก่อน แล้วก็ค่อยๆคิดว่าอะไรเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมจะให้ใครไม่ให้ใครอันนี้พินิจพิจารณาให้ดีนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินด้วยนะให้การเงินหนุนนำเนาะไปสู่ทิศทางที่ดีมีเงินเก็บมีเงินใช้ไม่ขัดสนนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไว้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแต่ก่อนจะจากกันไปเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เปิดการมองเห็นให้กับช่องแม่หมอแหม่มด้วยนะคะแล้วก็ support แหม่มด้วยเนาะ แล้วก็คอมเมนต์มาบอกกล่าวกันบ้างหรือรับพลังงานดีๆนะคะ โอเคค่ะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ